สุขจังหวัดนครนายก นางสร้อยทอง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งเกียรติทุกท่าน ซึ่งมา ร่วมพิธีจัดการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ ระดับฟื้นฟูสมรรถภาพ สนับสนุนส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น สถานบริการ กลุ่มคนพิการ กลุ่มผู้สูงอายุ ที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตได้ของระเบียบกฎหมาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต 790 บาทถ้วน และองค์การกระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพิธีลงนามข้อตกลง
นูญปี 40 ที่กำหนดให้การเข้าถึงบริการสุขภาพเป็นสิทธิของประชาชน นะครับ ตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมาตรา 47 ให้กับบุคคลในท้องถิ่น นะครับ โดยกระบวนการการมีส่วนร่วมนะครับตามความพร้อมความเหมาะสม และความต้องการของบุคคลในท้องถิ่น
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก ท่านผู้อำนวยการประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ วันนี้นับเป็นดีผู้สูงอายุคนพิการนะครับ ในการที่จะได้ดูแลเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพ เรื่องความบกพร่องทั้งทางด้านร่างกายและความมั่นคงของมนุษย์ทางท้องถิ่นจังหวัด สามารถเข้าถึง การบริการ ในชุมชนเพิ่มขึ้นอย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกว่าท่านนายกจะมีสิ่งเหล่านี้ดูแลมีคลังอุปกรณ์ในวันนี้นะครับให้พี่น้องประชาชนชาวนครนายกได้เห็นถึงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกที่สามารถที่จะร่วมกับหน่วยราชการทุกภาคส่วนใน
เตียงแล้วมันจะมีที่ ของกองทุนตำบลที่เรียก long term care ที่ดูแลตรงนี้อยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า นอกเหนือเกินศักยภาพของตำบลนะครับ ผู้ป่วยตรงนี้ครับก็คือจะเป็นหน่วยบริการนะครับ หรือจะมาขอรับงบประมาณนะครับ ที่คณะกรรมการของ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดนะครับ ซึ่งจะมีคณะอนุกรรมการในการคอยกลั่นกรองนะครับ เพื่อส่งเข้าคณะกรรมการจังหวัดในการอนุมัติดำเนินการเพื่อจะอนุมัติงบประมาณให้ดำเนินการดูแลผู้ป่วยต่อไปครับ
พิการเนี่ยในส่วนของพม.เนี่ยอย่างที่ได้บอกว่าก็คือมีภารกิจตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีงบประมาณเพียงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการ โดยเฉพาะในเรื่องของการซ่อมบ้านหรือว่า อุปกรณ์สำหรับคนพิการนะคะ ก็ถ้าไงทางพม.ก็คงจะต้องขออนุญาตประสาน โดยที่จะมีถ้ามีคนพิการที่ว่าเดือดร้อนแล้วมีความต้องการแล้วก็ยังไม่เพียงพอเนี่ยก็คงจะได้ประสานมาใช้กับกองทุนนี้ซึ่งมากกว่าค่ะก็ต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต 4 สระบุรีด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี้นะฮะ เหมือนจังหวัดอื่นๆซึ่งเราสามารถจัดได้เกือบครอบคลุมทุกพื้นที่แล้วนะครับ